โอเค งั้น จับแน่นๆนะ
โอเค โห ลุง สวยมากเลย สวยเนอะลุง
สวย
หนู
โคม
ค่ะ อุ้ย เราไปเขียนโคมกันไหมคะ คนที่นี่เนี่ยเขาเชื่อว่าถ้าเราเขียนชื่อเราลงไปบนโคมแล้วเอาไปแขวนไว้เราจะได้ขึ้นสวรรค์ค่ะ
ถ้างั้น สวรรค์คงคนแน่น
ไม่ได้กวนใช่ไหมคะ เอาเถอะนาไหนๆก็มาแล้วไปเขียนกัน ทางนี้ค่ะ เรียบร้อย ไม่เอาโคมใหม่เหรอลุง
ไม่ค่ะโลกร้อน
อ๋อ
มา
แต่เขียนโคมเดียวกับหนูเท่ากับทำบุญร่วมชาติกันแล้วนะไม่กลัวเหรอ
ประมาณนี้นะ
โอเค
ได้ไหม
โอเค
เป็นไรคะ
สงสัยน้ำตาลตกค่ะ งั้นเราไปหาของหวานกินกันไหมคะ ที่นี่มีเฉาก๊วยอร่อย ขอบคุณเจ้า มาได้ไง
ขี่มอไซค์มา กับต๋องเหรอ
ไปแล้ว มาแล้วค่ะ
เนี่ยเหรอเฉาก๊วยที่บอก
ใช่แล้วครับผม หวาน พาเพื่อนแม่มาเที่ยวด้วยเหรอ
เฮ้ย
สวัสดีครับพี่ ผมเก่งกี้ครับกำลังจีบน้ำหวานอยู่ครับ
อีเก่ง
แล้วพี่ชื่ออะไรล่ะครับ
ใช่ครับ หวาน งั้นเดี๋ยวพี่ไปรอที่หน้าวัดนะ
ไม่เอาลุง เดินด้วยกันดิ
แต่พี่ว่า
ถ้าลุงไม่เดินกับหนูอะ ลุงกลับเองแล้วกัน
พี่ชายอายุเท่าไหร่แล้วครับพี่
40ครับ
โห ผมไม่แปลกใจเลยทำไมน้ำหวานเรียกลุง พ่อผมแก่กว่าพี่หน่อยนึงอะ
อีเก่งกี้
แล้วก็ไม่ได้ว่าอะไร มันก็รู้สึกอบอุ่นดีเวลาที่เดินกับผู้ใหญ่ อย่างพ่อผมเนี่ยงอกเต็มหัวเลยแต่แกย้อมดีมากเลยนะถ้าพี่อยากได้เคล็ดลับเนี่ยเดี๋ยวผมบอกให้ได้นะพี่
ถ้างั้นเนี่ยพี่คงต้องย้อมขนจมูกด้วยเพราะมันเริ่มงอกแล้ว ผมพี่ก็เริ่มงอกแล้วเหมือนกัน
ตลกดีนะครับเนี่ยผมชอบ
ไม่ดีมั้งครับ
เฮ้ยผมไม่ได้หมายความว่างั้นนะพี่
เอาแล้วลุงไม่กินเลยเหรอ
น้ำตาลเยอะไปหน่อยให้เก่งกี้แล้วกัน
ไม่ได
งั้นผมข้อนะครับ
โห มันอร่อยจะตาย งั้นลุงชิมของหนูก็ได้ คำหนึ่ง น่าคำเดียว นะ
เฮ้ย
เฮ้ยไม่ต้อง
งั้นเดี๋ยวเราไปเอาทิชชู่ให้นะ
ไม่ต้องมีแกง